เจอกันอีกวันนี้นะคะ เจอกันอีกวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่3นะคะ วรดาก็จะมารีวิวสินค้าดีๆงามๆนะคะ วรดาได้สินค้ามางามงามๆนะคะ แต่ไม่มีโอกาสรีวิวนะคะ 2-3 วันนะคะ รีวิวแต่อย่างอื่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะแต่วันนี้มันมีโอกาสฟ้าตก ฟ้าไม่ตกฝนไม่ลงนะคะ อากาศดีมากนะคะ อากาศแจ่มใสนะคะ วรดาก็จะมาถือโอกาสรีวิวสินค้าตัวนี้เป็นสินค้า โอท็อป เป็นสินค้า handmade อย่างดีแต่ในราคาถูกคือผ้าถุงย่ามนะคะ ถุงย่ามผ้าคามต่อนะคะ ถุงย่ามผ้าคามต่อราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้จากใบละ600 700ไม่ขายนะคะ ขายในราคาถูกๆทุกใบในคลิปนี้ทุกใบในขึ้นลดหลั่นคืนกำไรให้ลูกค้านาทีทองทุกนาทีทองทั้งคลิปเลยนะคะ ในวันนี้วรดาก็จะมาโปรโมชั่นพิเศษคือกระเป๋าย่ามให้ FC นะคะ พูดแล้ววรดาก็จะมายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เพราะสินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ วันนี้เราขายจริงๆนะคะ สินค้าถุงย่ามตัวนี้เป็นถุงย่ามต่อนะคะ ต่อเป็นผ้าคามแท้ด้านในก็มีซิปอย่างดีนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ปกติแล้วตัวนี้วรดาขาย590 บาทนะคะ แต่ในคลิปนี้วรดามาขายถูกๆขายพิเศษให้เลยนะคะ ใบนี้นะคะเขาเรียกใบกลางนะคะ ใบกลางขายเพียงใบละ350 บาทนะคะ อันนี้นะคะนี่เรียกเป็น number 1นะคะ ท่านดูดีๆ350 ได้แต่ค่าผ้าค่าแรงนะคะ สินค้าเราขายถูกๆขายจริงๆนะคะ ขายถูกๆขายเอามันนะคะ ขายเอาให้คืนกำไรให้ FC นะคะ number 1นะคะ ใบนี้นะคะ350 บาทนะคะ ท่านสนใจรีบแคปหน้าจอมาได้นะคะ สินค้าถูกซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ขายปกติแล้วใบหนึ่ง600 บาทนะคะ ในกลุ่มอื่นๆจะขายคนละราคากับวรดานะคะ แต่วรดาขายถูกๆเลยนะคะ ขายพิเศษให้พ่อแม่พี่น้อง number 1นะคะ350 บาทนะคะ ต่อมาเป็นนี่เป็น number 2นะคะ ท่านต้องดูลายนะคะ แต่สินค้าของเราติด number ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะสวยนะคะ อันนี้เป็น number 2นะคะ FC ค่ะ number 2นะคะ number 2ใบนี้นะคะ350 บาทนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ FC ค่ะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ งามมากนะคะ ขายเพียง350 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ350 บาทเท่านั้นนะคะ มีจริงขายจริงขายถูกๆด้วยนะคะ300ค่ะ มีจริงขายจริงนะคะ ขายเพียง350 บาทนะคะ ตัวมาโตมาอันนี้เป็น number 3นะคะเพราะเราจะติด number ไว้ในทุกใบเลยนะคะ สินค้ารับรองตรงหน้าปกนะคะ350 บาทนะคะ สวยนะคะ อันนี้เป็น number 3นะคะ FC ค่ะ number 3นะคะวรดาขายจริงนะคะ สินค้ามีพร้อมขายนะคะ อันนี้เป็น number 3นะคะ อันนี้ number 3นะคะ FC ค่ะ สินค้ามีจริงขายจริงนะคะ number 3นะคะ350 บาท จากราคา690ไม่ขายขายเพียง350 บาทเท่านั้น ขายถูกๆขายถูกจริงๆค่ะ สินค้าเพิ่งมาใหม่ๆนะคะ สินค้างามมากนะคะ350 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็น number 4ค่ะ สินค้าเราดีนะคะ ทนด้วย เพราะสินค้าตัวนี้เป็นงานต่องานตัดนะคะ งานตกแต่งนะคะ ปกติขาย 690 บาทนะคะ เราขายง่ายๆในวันนี้นะคะ ขายเพื่ออยากได้เงินมาหมุนเวียนในธุรกิจแต่ละคนนะคะ ช่วยเหลือกลุ่มชาวบ้านกลุ่มทอผ้านะคะ อันนี้เป็น number 4นะคะ 350 บาทนะคะ FC ค่ะ 350 บาทนะคะ ซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ เป็นงาน handmade นี่งาน handmade นะคะ น่าสงสารมาก จริงๆแล้วบางทีก็ เสียดาย เสียดายฝีมือ เสียดายคุณค่านะคะ ได้ราคาเท่านี้นะคะ อันนี้เป็น number 4นะคะ ผ่านไปนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็เป็น number 5นะคะ FC ค่ะ number 5นะคะ number 5นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายจริง ๆนะคะ ขายแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรานะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 5นะคะ ขายถูกๆ ขายจริง ๆนะคะ number 5นะคะ 350 บาทเท่านั้นนะคะ ขายถูกๆ ขายจริง ๆ ขายราคาแน่นอนนะคะ ขายตรงหน้าปกด้วยค่ะ 350 นะคะ FC ค่ะ 350 เท่านั้น ท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวย อันนี้ number 5นะคะ FC ค่ะ number 5นะคะ 350 บาทจ้า ต่อมานะคะ ต่อมาตัวนี้ ต่อมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้วรดาขอยกก่อนนะคะ ขอดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่วรดาก็จะมาเรียง number ให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ใหญ่นะคะ เป็นเบอร์ใหญ่ปกติขายใบนี้700นะคะ แต่เรามาขายในราคาพิเศษนะคะ ใบใหญ่ขายเพียง400 บาทนะคะ อันนี้เป็น number 6นะคะ 400 บาทคือใบใหญ่นะคะ 400 บาทนะคะ ใบกลางขยับไปแล้วนะคะ 350 อันนี้เป็นใบใหญ่นะคะ 400 บาท number 6นะคะ number 6นี่คือเป็นใบใหญ่แล้วนะคะ 400 บาทนะคะ ท่านใดสนใจ ลูกหลานท่านอยากได้ไปใส่โน้ตบุ๊กไปใส่อะไรได้ครบเลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ เบอร์ใหญ่นะคะ 400 บาทนะคะนี่ค่ะเป็นงานแต่งงานฝีมืองานละเอียดมากนะคะ มีกระเป๋าด้านนอกด้วยนะคะ เพียง 400 บาทเท่านั้นนะคะ 400 บาทนะคะ ใบใหญ่นะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้ก็มาเป็น number 7นะคะ number 7ดูลายดูทางดีๆนะคะนี่ค่ะ ดูลายดูทางนะคะ รับประกันนะคะ จะไม่ผิดเบอร์จะไม่ผิดลาย เพราะเราติด number ไว้ทุกอันก่อนที่เราจะนี่แล้วนะคะ 400 บาทนะคะ number 7นะคะ number 7นะคะ7-Eleven นะคะ number 7นะคะ FC ค่ะ number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปได้เลยนะคะ 400 บาทจ้า อันนี้ก็จะเป็น number 8นะคะนี่ค่ะวรดาดูทุกใบนะคะ เพราะวรดาติด number ไว้เลยนะคะ number 8นะคะ number 8นะคะ ตัวนี้นะคะ ขายเพียง400 บาทนะคะ ขายถูกๆนะคะ ขายถูกๆขายชิวๆนะคะ เบาๆเลยนะคะ400 บาท อันนี้เป็น number 8นะคะ FC ค่ะ number 8นะคะ number 8ขอยก number เลยนะคะ400 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ รีบแคปไว้เลยนะคะ โทรหาวรดาได้นะคะ ส่งมาเลยจ้าวรดายินดีจะดูแลท่านทุกๆคนนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาก็จะเป็น number 9นะคะ FC ค่ะ number 9นะคะ สินค้าของเรามีจริงนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้ number 9จ้ะ number 9สวยงามมากนะคะ ขายในราคาเดียวกันนะคะ400 บาทนะคะ FC ค่ะ400 บาทนะคะ ยกให้เป็น number 9นะคะ กลับหัวกลับหางซะ <laughs> number 9นะคะ ยกในราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ เพียง400 บาทเท่านั้นนะคะ มีจริงขายจริงนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ งามมากนะคะ งามมากสวยทุกใบไม่มีตำหนินะคะ สินค้างามจริง ๆนะคะ สินค้าสวยนะคะ โอเคนะคะ สินค้าอันนี้ number 9เป็นผ้าตกแต่งนะคะ ต่อมาจะเป็นผ้าสีครามนะคะ ผ้าสีครามนี้ก็สวยนะคะ บางคนชอบเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเห็นไหมคะ จะมีแค่กระเป๋าตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะทางนี้จะเป็นสีลาย ข้างในก็จะเป็น ซิปเหมือนกันข้างใน แต่อันนี้เป็นงานที่ไม่ตกแต่งใบใหญ่นะคะ แต่วรดาขายเพียง 350 บาทนะคะ ขายถูกๆ ตัวนี้จะไม่ยก number นะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ เรามีลายให้ดูท่านจำหยุดแล้วนะคะ ว่าท่านอยากได้ลายไหนนะคะนี่ค่ะ แคปหน้าจอมาเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ มีลายอยู่นะคะ 350 บาทนะคะ 350 บาทนะคะ ต่อมาก็อีกใบนี้นะคะ เราก็มาพิเศษโปรโมชั่นให้เหมือนเดิมนะคะ ปกติต้องขายอยู่ 600 เหมือนกันนะคะ 690 แต่ละโปรให้นะคะ 350 เป็นใบใหญ่นะคะ เป็นงานผ้าครามแท้ของสกลนครเลยนะคะ ขายถูกๆชิวๆนะคะ ถูกๆมันๆชิวๆเลยนะคะ ขายในราคาเพียงใบละ 350 บาทนะคะ 350 บาทเท่านั้นนะคะ แคปหน้าจอได้เลย 350 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะตัวนี้มีลายให้เราจำอยู่วรดาเลยไม่ติดลายไม่ติด number นะคะ มีนะคะ เห็นไหมคะ มีลายด้วยนะคะ มีลายท่านต้องการลายไหน ท่านต้องการใบไหน ท่านบอกวรดาได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้ทุกคนพิเศษให้ทุกอันเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้เลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายค่ะ วันนี้วรดาก็ได้มา อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องใน ผ้าถูกๆผ้า ซิ่นและหมวกและ ถุงย่ามนะคะ วันนี้เราจะถ้าสนใจอะไร หรือท่านสนใจผ้าที่อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะก็ให้ท่านถ่ายรูปแล้วก็วงกลมๆหมายไว้นะคะว่าท่านสนใจผืนไหน ในนี้ว่างหมดทุกผืนนะคะ พร้อมขายนะคะ สินค้าแต่ละอย่างแต่ละผืนราคาไม่เหมือนกันนะคะ500 600 700 800นะคะ แต่เราขายพิเศษถูกทุกอย่างนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็รีบแคปหน้าจอแล้วก็ วงกลมหรือทำเครื่องหมายไว้ให้ได้นะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชม ขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนวรดาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ช่วงฟ้าฝนมาใหม่นะคะ ก็อากาศก็ไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเราทำให้เราป่วยได้นะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณค่ะหลานสาวไปโรงเรียนค่ะ วันนี้นะคะ ไม่มีเพื่อนค่ะ พรุ่งนี้วันเสาร์ก็โอเค เจอเขานะคะ น้องอองฟองสวัสดีค่ะ